พาวิลเลียนญี่ปุ่นเนี่ยเห็นจากตรงเนี้ยผมอาจจะแบบ อะไรวะอะไรไม้ๆเป็นแผ่นๆนี่คืออะไรอะไรเงี้ยแต่ถ้าให้ดูแล้วตะการตาเนี่ยนะคุณต้องดูมุมภาพกว้างนะ คืองี้ครับถ้าภาพระยะกว้างๆเนี่ยคุณจะเห็นแบบนี้ของเจแปนพาวิลเลียน ซึ่งมันดูเขาทำออกแบบมาเป็นเหมือนแบบเป็นแผ่นไม้ซ้อนๆซ้อนๆซ้อนๆกันเว้ย เป็นแบบนี้นี่ แล้ววงข้างบนนะคือมันเป็นพาวิลเลียนที่ออกจัดออกมาในธีมวงกลมนะแล้วก็ตรงกลางเป็นน้ำ ซึ่งตอนแรกผมเห็นในรูปเนี่ยผมก็แบบอะไรของแม่งวะเนี่ย พาวิลเลียน
<chuckles>
คือคุณถ้าเอ่ยถึงญี่ปุ่นแล้วคุณจะต้องแบบนึกถึงอะไร ประเทศญี่ปุ่นแบบพาวิลเลียนญี่ปุ่นงานเนี้ยFuture Society for Our Life เนี่ยคุณคิดว่า
ก็ต้องล้ำๆหน่อยป่ะ
เขาจะเอาอะไรมาโชว์
เออ
นี่คือมีใบปลิวนะครับสมมติเป็นญี่ปุ่นมากมีใบปลิวให้อ่านไอ้เหี้ยเนี่ย นี่ สรุปว่าญี่ปุ่นนะครับรอบนี้มาในธีมของการรีไซเคิล
อืม
การรีไซเคิลการนำสิ่งของเสียกลับมาใช้ใหม่แล้วนำมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ที่สุดก่อนที่จะนำมันกลับไปกลายเป็นของเสียแล้วกลับมาใช้ใหม่ครั้งหนึ่ง ซึ่งคอนเซปต์นี้มันอาจจะฟังดูแบบก็รู้กันอยู่แล้วนี่นะแต่ว่า เขาทำออกมาเป็นรูปธรรมครับนะก่อนอื่นก่อนที่จะมาดู insight นะครับ
อืม
ผมมีคลิปที่ถ่ายข้างนอกมาอยู่นี่ ตรงทางเดินข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นประมาณอย่างนี้เนี่ยคุณดูดิ คือเขาเดินให้เป็นแบบเหมือนแม่งมีความเป็นก้นหอยอ่ะ <laughs> ก้นหอยเดินวนไปรอบๆก่อนแล้วถึงจะค่อยได้เข้าไปอะไรเงี้ยเนี่ย
เออ แล้วก็มันก็เลือกสถานที่ดีนะเพราะพูดถึงรีไซเคิลแล้วอะอย่างที่ตะกี้เนี่ยเราพูดถึงเกาะแห่งความฝันใช่ป่ะเกาะแห่งความฝันนี่คือการถมขยะนะ
อืม อืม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 
เอาขยะมาถมกันเป็นเกาะนะเว้ย
ใช่ไหมใช่ไหมประมาณนั้น
เออซึ่งมันดูแล้วไม่เราไม่เชื่อถ้าเกิดดูภายนอกจะไม่เชื่อเลยว่ามันคือขยะ
อืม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 
คือมันดูเป็นเกาะจากเป็นเกาะประดิษฐ์ที่มันดูเหมือนสร้างจริงจังอ่ะเหมือนเอาปูนเอาคอนกรีตมาสร้างอ่ะจริงๆไม่ใช่อ่ะ
เนาะ เนาะอืม
เออ ก็เหมาะกับคำว่าก็สถานที่ก็เหมาะกับทีมรีไซเคิลอยู่แล้ว
ใช่ใช่นะครับ
อืม
นะเนี่ยอันนี้คือที่ผมถ่ายไว้ตอนเดินเข้า ตอนเดินไปตามทางเนี่ย ซึ่งแบบ แล้วจะบอกให้ว่าบางจุดตรงไอ้หลังคาข้างบนเนี่ยมันมีการไอ้ฉีดน้ำด้วยนะฉีดแบบไอ้ที่น้ำแบบฉีดเย็นๆน่ะ เป็นระยะระยะด้วยเพราะเขาคงรู้ว่าคนแม่งต้องร้อน
มันร้อนอืม
เนี่ยคือแบบอาคารมันก็ค่อนข้างดูดีทีเดียวสำหรับพาวิลเลียนญี่ปุ่นนะครับทีนี้อ่ะเรามาดู insight ข้างในกันว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวนะ ผมถ่ายคลิปมาด้วย คือพอเขา ผมกำลังจะแชร์จอที่เป็นคลิปแป๊บนึงนะ อันนี้ โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวผมขยับจอแป๊บนึงนะ นี่คือพาวิลเลียนญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นต้องมีคลิปเยอะ <laughs> มันทางสวยอะดิ
เออ เอางี้ ใช่เอางี้ญี่ปุ่นมีทีมแลบมีอะไรงั้นถูกป่ะแต่
เออ
ในพาวิลเลียนญี่ปุ่นเนี่ย จอคือพี่แกมาเป็นจอดื้อๆเลยเว้ยไม่ได้แบบเล่นแสงสีเสียงอะไรนะครับ แต่ว่าก็เอาวิธีการนำเสนอก็แล้วแต่นะก็คือจะเป็นจอแค่มาบอกเฉยว่าเราจะเริ่มจากการนำขยะนะครับผมมารีใหม่นะ ซึ่งก็แบบ ทางเดินก็คือแบบเนี่ย เขาก็แบบมีทำเป็นแบบประมาณอย่างเงี้ยบอกอุ้ยนี่จากขยะนะมันกำลังจะโดนย่อยออกไปเป็น สิ่งใหม่ๆอะไรเงี้ยมันมีแบบเป็นกราฟิกมาโชว์กับอะไรประมาณนี้นะ เนี่ยแล้วพอเดินผ่านเข้าไปนะ เนี่ย ก็จะมี คือเขาทำเป็นดีไซน์เหมือนเป็นโรงงานเว้ยว่าขยะเหล่านี้กำลังจะถูกนำไปแปรรูปเป็นอะไร นะ เนี่ยแล้วก็เข้ามาเป็นแบบ มี ทางสายพาน นำเสนอให้เห็นว่าเนี่ยสิ่งเหล่านี้กำลังจะนำไปที่ไหน แล้วก็แบบเนี่ยดูดิมันทำเป็นแบบเนี่ยมีแสงวูบวับวูบวับออกไปเดินเข้าไปข้างในเรื่อยๆด้วยค่อนข้างมืดบอกก่อนเลยว่าพาวิลเลียนญี่ปุ่นมีโซนมืดๆเยอะ
โอ้
และนี่ครับนี่เขาบอกว่ามันเป็นห้องที่ใช้ในการแบบกลั่นขยะออกมาให้มันเป็น ในสภาพของเหลว แล้วดูห้องเขาแบบว่าแม่งเหมือนแบบเหมือน <laughs> เหมือนเตาปฏิกรณ์อะไรบางอย่างอ่ะ
อ่าถ้ามันก็ได้อยู่เพราะมันชื่อตะกี้นี้มาจริงจังเล่าว่ามันเป็นการหลอม ขยะเป็นของเหลวใช่ปะมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นอยู่เออได้อยู่ได้
ใช่ ใช่ ดูดิ เขามาตรงนี้คือแบบมีความเป็นไซไฟพอสมควรนะเห็นป่ะเนี่ยดูดิเป็นแบบนี้
อืม
เนี่ย แล้วพอตรงเนี้ยหลอมเสร็จปุ๊บมันก็จะออกมาเป็น image ให้เห็นว่า สิ่งเหล่านี้กำลังจะออกมาเป็นแยกเป็นโมเลกุลเป็นอะไรต่างๆบ้าง ดูดิมีเป็นแบบมีตู้ให้เห็น เนี่ย แล้วก็แบบเนี่ยมีเนี่ยบอกว่าเป็น โมเลกุลของของเหลวนี้เป็นรูปแบบไหนอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่ามันค่อนข้างจะวิชาการระดับหนึ่ง
อืม
คือในตอนนี้ผมเริ่มแบบโอเคกูตอนนี้ผมปรับโหมดเป็นไอ้นี่แล้วเป็นแบบเด็กนักเรียนมาทัศนศึกษา โรงงานละ
อ่า
เนี่ย ซึ่งตรงนี้เขาให้คำอธิบายว่า น้ำเหล่านี้มันสามารถแยกเป็นอะไรได้บ้างเช่นแบบว่าจุลินทรีย์ในน้ำสามารถเอาไปเพาะตะไคร่หรือสาหร่ายที่มันมีแร่ธาตุต่างๆอย่างไรบลาบลาบลานะครับซึ่งตรงนี้เราก็เดินไปตามทางเรื่อยๆก่อนนะ อันนี้เราก็ยังจะเห็นว่าเราเดินค่อยๆเข้ามาในวงแอเรียแต่ละจุดแต่ละจุดไปแล้วเนี่ยมันก็มีโชว์อุปกรณ์ของเขาว่าไอ้เครื่องกลั่นของเขามันเป็นแบบไหนนะ จนเข้ามาแบบว่า จนเดินเข้ามาถึงจุดที่เป็นศูนย์กลางเนี่ย ก็จะออกมาตรงกลางวงกลมเว้ย ตรงนี้คือบ่อน้ำ ซึ่งเขาก็จะอธิบายว่าเนี่ยมันเป็น หัวใจหลักของเขาว่า จากน้ำนี้มันจะถูกจากน้ำที่มันประกอบด้วยสิ่งต่างๆที่มันย่อยสลายมาจากขยะแล้วเนี่ยมันจะถูกนำไปต่อยอดเป็นอะไรบ้าง ซึ่งไอ้จุดเนี้ย ตอนแรกผมเห็นตามภาพโฆษณาเขาอะเขาบอกว่าแบบมันจะดูเป็นแบบจุดเหมือนศูนย์กลางของพาวิเลียนนี้เนาะ แต่ณวันที่มาเนี่ยคือแบบว่าแม่งเหมือนเป็นที่ไว้ให้คน รอคิว คนรอคิวเพื่อข้ามไป area หนึ่งนะแต่มันก็สวยดีนะเว้ย
เออก็เป็นการนั่นมั้งเป็นการ ออกแบบก็คงคิดถึงตรงนั้นด้วยแหละว่ามันให้โฟคนไม่อึดอัดเกินไป
เออ ใช่เป็นโฟลว์ที่ดีอยู่
มันต้องมีช่วงที่มันเดินบ้างเออ
เนี่ย ซึ่งมันอลังการดีนะมุมตรงนี้พอมาแบบถ่ายเป็นภาพนิ่งมาแล้วแบบอู้ เบอร์นี้เลยนะดูแล้วสวยงามตื่นตาตื่นใจดีเหมือนกันนะครับ ทีนี้ อ่ะ เมื่อกี้คลิปมันขึ้นมาแล้ว พอข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมมันก็จะมาที่คลิปนี้ เขาก็จะพามาดูว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ย ไอสิ่งที่มันเพาะได้จากน้ำเนี่ยมันคืออะไรนะครับเขาหลักๆที่เขาอธิบายก็คือเป็นพวกสาหร่าย พวกออกซิเจน ออกซิเจนก็นำไปใช้กับสิ่งเขาว่าออกซิเจนคือใช้กับสารพัดอย่างอยู่แล้วถูกป่ะไม่ว่าจะเป็นแบบออกซิเจนสำหรับผู้ป่วยอะไรต่างๆ แล้วก็แบบ มาตรงนี้คือแบบว่า ตอนจำได้เลยพอตอนผมเดินตรงนี้คือแบบว่าอะไรนะแม่งมีคนญี่ปุ่นแบบว่าคุยเก่งๆอ่ะคุยเก่งๆแบบวัยรุ่นญี่ปุ่นเดินอยู่ข้างๆบอกว่าเชี่ยน้ำอะไรวะน้ำอะไรวะเนี่ยน้ำแบบเหมือนอะไรนะน้ำผักเหรอหรือว่าน้ำอะไร
น้ำผัก <chuckles>
นี่คืออันนี้เขาก็อธิบายว่าไอ้มันคือน้ำมันเป็นน้ำที่เกิดจากการเพาะจุลินทรีย์แล้วก็จุลินทรีย์ในนั้นเนี่ยก็จะนำไปสู่การที่
โอ้โห
สาหร่ายเหล่านี้มันจะเต็มไปด้วยแร่ธาตุนะ แล้วก็ สิ่งเหล่านี้มันสามารถนำไปต่อยอดเป็นอาหาร ต่างๆได้ หรือเป็นนำไปต่อยอดเป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่มันกลั่นมาจากขยะเหล่านี้ได้ แล้วสาหร่ายเหล่านั้นนะครับก็ถูกนำเสนอมาเป็นกู๊ด คิตตี้สีเขียว ดู คิตตี้สีเขียวที่เกิดจากสาหร่ายมากมายนานาชนิด ผมก็แบบว่า กูเพิ่งเคยเห็นคิตตี้สีเขียวอีขนาดนี้ครั้งแรก เนี่ย
มันเจออย่างนี้ใครไม่สนใจวะคืออันนี้ฉลาดมากเลยนะคืออย่างกี้เนี้ยมาจินจังพูดก็ถูกแล้วว่ามันเรื่องมันอะไรนะเรื่องมันซีเรียสสุดๆแต่ถ้าเกิดเรามาดูย้อนกลับอะถ้าเกิดเรานำเสนอแบบนี้เอามาเป็นคิตตี้เอามาเป็นโดเรมอนอย่างเงี้ย
เออ อ่า
เอ้ยมันก็ทำให้น่าสนใจทันทีเลยนะเว้ย
ใช่ใช่ใช่นะ แล้วก็ส่วนที่เป็นคิตตี้ก็อาจจะแบบทำให้แบบดู enjoy ดูบันเทิงเนาะอันเนี้ยมันก็จะเป็นแบบว่าส่วนเนี้ยมันก็จะมาเป็นอธิบายว่า
เออใช่
ว่าไอ้พวกแบบ ไอ้สาหร่ายชนิดนี้เนี่ย มันสามารถเอาไป ผลิตเป็นเครื่องแบบพวกแบบอุปกรณ์อย่างเช่นอันนี้ไม้นะครับ ปริมาณ ในปริมาณที่ผลิตได้ก็บอกว่าแม่งเทียบเท่ากับแบบเนี่ยไม้1:14ก็คือหมายถึงว่าเราสามารถใช้ขยะเหล่านี้แบบในการสร้างสิ่งเหล่านี้ได้มากกว่าการใช้ของจริงๆจากธรรมชาติที่แบบไปต้องไปตัดไม้ต้องไปอะไรมาหรือน้ำมันนะ น้ำมันจากน้ำมันดอกทานตะวันนะครับสิ่งเนี้ยคือ ไอ้สาหร่ายเหล่านี้ในปริมาณเท่าๆกันเนี่ยสามารถ ผลิตน้ำมันที่คุณภาพเทียบเท่ากับ น้ำมันดอกทานตะวันได้ถึง14เท่าเนี่ยก็มีแบบว่าให้เห็นภาพเห็นป่ะซึ่งแต่ผมไม่แน่ใจวัตถุที่เขาใช้ไอ้น้ำสีเขียวนี่คืออะไรนะแต่ผมมีความสนใจมากเลยแบบว่าเขียนน้ำนี่มันคืออะไรวะอะไรเงี้ยนะ
<laughs>
เนี่ยหรือแม้ก็จะเป็น โปรตีนจากถั่ว เนี่ยก็จะได้ออกมาเป็นแบบมากขนาดไหน เนี่ยหรือแม้แต่สารอาหารเทียบกับวัว ได้ขนาดนี้เลยนะอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าโปรตีนเนี่ยโปรตีนจาก50เท่าของวัวตัวนึงเชียวนะซึ่งก็แบบว่า ตอนแรกผมว่าไม่ใช่มันขนาดนั้นเลยเหรอวะอะไรเงี้ยแต่แบบว่ามันไปเขานำเสนอเป็นในเลเวลแบบนั้นเลยนะ โซนต่อมาเว้ย โซนคือโซนต่อมาเนี่ยผมแบบ ผมเข้ามาปุ๊บ ไอ้เหี้ย theme song Final 7มาเลย
<chuckles> ทีมสองไปนั่นเจ็ด
คือ เขานำเสนอว่าแบบไอเนี่ยไอสารสีเขียวที่สกัดจากที่มาจากสาหร่ายเหล่านี้มันกำลังจะนำไปสู่การสร้าง สิ่งต่างๆได้อีกมากมายซึ่งแบบเขาทำเป็นเส้นสีเขียวที่ผมเข้ามาแบบตึงดึงดึง live stream มาเลยคุณดูดิคือจริงๆอ่ะแสงที่เห็นจริงๆมันเขียวกว่านี้นะคือไอเนี่ยไอเขียวตรงที่ตอนเข้ามาเนี่ยเขียวนี่คือเขียวของจริงเว้ย
<laughs>
ไอที่ออกมาแล้วมันเป็นซีดลงหน่อยเนี่ยคือเหมือนกล้องผมมันปรับสีอ่ะให้มันแบบไม่นั่นเกินไปอ่ะแต่ของจริงแม่งเขียวเลยเว้ยคือเข้ามาห้องนี้คือผมเรียกห้องนี้แม่งห้อง
อืม
live stream live stream ที่ไม่ได้แปลว่า live stream จัดไลฟ์แต่ live stream ที่เป็น
อ่าอ่า
Final 7มีหยก
มีหยก <chuckles>
ดูดิเนี่ยแล้วกระจกอะไรเงี้ยก็ทำแบบนะรอบๆห้องนี้เลยอะไรเงี้ยต้องแบบโอ้ สวยงามสวยงามนะครับ
โหดโหดโหด
นะแล้วก็ แล้วจุดต่อไปมันก็จะข้ามแบบไปสู่อีกโซนหนึ่งแล้วว่าเอ้ย สิ่งเหล่านี้นำไปผลิตเป็นอะไรได้บ้างอย่างเป็นรูปธรรมนะ
อืม
ก็ห้องต่อมาก็เหมือนกันคือมึงก็เอาโรงงานมาให้ดูนะให้ดูว่าแบบอุปกรณ์ก็เป็นแบบนี้เนี่ย
อีกแล้ว
มีเจ้าหน้าที่มาสาธิตให้ดูว่านี่นะ การใช้งานอุปกรณ์แต่ละอย่างเราจะทำงานกันแบบไหนอะไรเงี้ยก็ดูไปนะครับ
อืม
แต่แบบเขาก็ทำแอเรียออกมาได้แบบห้อง OR ใหญ่โตดีนะก็แบบดูแล้วแบบโอ้ ใหญ่ดีใหญ่ดีคือดูแล้วมันมีความเป็นแบบ อันเนี้ยเป็นนวัตกรรมนะฟังดูเป็นนวัตกรรมอย่างที่คอนเซปต์งานมันตั้งใจไว้ แล้วก็มาสู่ห้องใกล้ๆส่วนท้ายแล้วคือโชว์ว่า ไอ้สิ่งที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยมันสามารถผลิตเป็นอะไรได้บ้าง นะ ซึ่งก็เริ่มจากงานไม้ที่แบบ อย่าง งานไม้จากของพาวิเลียนตัวนี้ออกมาเป็นแบบเนี่ยดีไซน์อย่างไรออกมาเป็นแบบนี้ได้ยังไงนะแล้วก็ พวกอุปกรณ์เครื่องข้าวของเครื่องใช้ต่างๆท่อ อะไรเหล่านี้แล้วมันมีเป็นแบบ อธิบายด้วยนี่ด้วยนะ
อืม
โดราเอมอน ดูดิ
อ่านี่ <laughs>
เป็นมังงะโดราเอมอนมาเลยเว้ยว่าแบบเนี่ยแบบความภูมิปัญญาเหล่านี้มัน
ของถนัดเลย คือโดราเอมอนนี่ต้องเขาเออจะไม่คือโดราเอมอนที่ญี่ปุ่นน่ะคือมันไม่ใช่มีแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้มีแต่พวกเลยนะพวกที่เป็น เนื้อเรื่องนะก็คือทางโชกากับเจ้าของคือ เจ้าของลิขสิทธิ์อะเขาทำพวกหนังสือเรียนเยอะ มันก็จะมีโดราเอมอนรอบรู้อะไรพวกเนี้ยโดราเอมอนสอนหนังสืออะไรเต็มไปหมดเลยถ้าเกิดไปญี่ปุ่นใครเคยไปญี่ปุ่นเคยเข้าไปในโซนโดราเอมอนน่าจะเคยเห็น
นะ ใช่ใช่
ไอเนี้ยลักษณะเนี้ยเขาถนัดอยู่แล้ว อืม
เนี่ยประมาณนี้นะครับแล้วก็ พอออกจากตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเข้าสู่แอเรียสุดท้ายก่อนจะได้ออกไปข้างนอกก็คือ มันมาเป็นไอ้นี่ครับ มันเหมือนเขาบอกว่าเขาบอกเป็นศิลปะจากหยดน้ำเว้ย แต่ผมมองว่ามันแบบไม่รู้เหมือนกันมันสุดท้ายมันจะออกไปเป็นยังไงแต่คือมันเป็นเครื่องหยดน้ำแล้วเป็นกระดาษ วงกลมเนี่ยหมุนไปเรื่อยๆออกมาแล้วก็ไอตัวหยดน้ำเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบ เป็นงานศิลปะบางอย่างขึ้นมาเว้ย
ถ่ายมาปะ
เนี่ยถ่ายอยู่ เปิดอยู่เนี่ยเปิดอยู่เลยนะครับตรงนี้นะครับ ใน YouTube อาจจะเห็นทีหลังนิดนึงแต่เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ครับของจริง
ช้าหน่อยเออ โอ้โห เอาไปหลอกเราแบบนั้นนะเอาไปหลอกแบบเป็นผีหลอกที่เราตกใจเลย <chuckles>
คือก่อนเข้าห้องเนี้ยมันเสียงมันมาแล้วเว้ยแบบเสียงอะไรป้องแป๊ะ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 นี่คืออะไรอะไรเงี้ยก็แบบโอ้ คือเขาบอกนี่มันเป็นศิลปะจากหยดน้ำเอามาโชว์ ซึ่งในห้องนี้ดูเป็นญี่ปุ่นมากหรือว่าที่ผ่านมาเราจะอาจจะแบบมันดูแบบนะดูมีความเป็นนวัตกรรมดูมีความไม้อะไรเงี้ยแต่เนี้ยแบบจุดนี้ดูแบบมันดูวอฟูมากมันดูญี่ปุ่นมากๆเนี่ย เนี่ยซึ่ง pavilion ญี่ปุ่นเนี่ยสิ่งที่เขาโชว์โดยรวมๆเนี่ยก็คือจะเป็นประมาณนี้ว่าแบบ ได้เห็นว่า สิ่งเหล่านี้มันถูกนำไป ขยะนะครับผมนำไปย่อยสลายออกมาให้มันเป็นน้ำเป็นของเหลวและจากนั้นเนี่ย ของเหลวเหล่านี้จะถูกนำไปใช้ต่างๆนานามากมายเป็นออกซิเจนเป็นพลังงานเป็นน้ำมันเป็นอาหารแล้วก็ไปผลิตจนเป็นประดิษฐ์เป็นข้าวของเครื่องใช้แล้วข้าวของเครื่องใช้นี้สุดท้ายมันก็เมื่อใช้งานเสร็จมันก็จะกลับเป็นสู่ขยะอีกครั้งหนึ่ง
อืม
กลับไปเป็นวงจรนี้ ซึ่งแบบ โอ้ เนี่ยซึ่ง นี่แหละครับคือพาวิเลียนญี่ปุ่น เป็นไง
เข้มข้น <chuckles> แต่ก็ยังนั่นแต่เขารู้ตัวว่าเขาทำของยากเขาเลยต้องมีพวกซานริโอโดราเอมอนมาเนาะ
คือ ใช่มีต้องมี character มาเนี่ยเป็นจุดแบบนะ
เออ
โดราเอมอนกับไอ้คิตตี้มาเป็นไกด์นะมาเป็นไกด์นำเสนอจุดเหล่านี้เป็นไง
ใช่
เนี่ยแหละซึ่ง ของที่เขามาโชว์เนี่ยก็คือจริงๆ มันมีพวกท่อมียานอวกาศแล้วก็มีของเล่นหลายๆชิ้นอยู่เหมือนกันนะครับซึ่ง มีถ่ายติดมาในคลิปอยู่บ้างเพราะว่าในตรงช่วงที่เดินตรงห้องที่มัน showcase ผมถ่ายเป็นวิดีโออย่างเดียว แล้วเรานี้นะครับซึ่ง ใช่มาคุณฮานาก็บอกว่าความไม้เป็นอะไรที่ญี่ปุ่นมากๆใช่จริงๆมันตัว pavilion มันดูดีไซน์เป็นไม้อยู่แล้วแหละแต่ก็แบบว่า จนสุดท้ายก็แบบว่าว้าวไอหยดน้ำเนี่ยแบบมันดูแบบวาฟูสุดๆเลยประมาณนั้น ซึ่งนี่คือ pavilion ญี่ปุ่น ที่ แม้ก่อนที่ผมจะเข้าไปในเนี้ยผมแบบไม่ได้คาดคิดว่ามันจะออกมาเป็นสไตล์นี้นะแต่ก็ไม่นึกเลยว่าโอ้โหมันออกมาเป็นนำเสนอเรื่องของนวัตกรรมเรื่องของ การรีไซเคิลออกมาดูมีสาระเยอะมากคือผมมีความรู้สึกว่าโรงเรียนน่ะน่าจะพามาที่แบบเนี้ยมันดูดีมากเว้ย
จริง
มัน work มาก
เขาคงพาคง โรงเรียนญี่ปุ่นไม่น่ารอดอ่ะผมว่า
ใช่ใช่ผมว่า ไม่น่ารอดยังไงก็ต้องพามานะครับอ่ะมีไฮไลท์จุดหนึ่งผม
ทัศนศึกษารัว
แต่เนี้ยมันค่อนข้างจะเอาจากไม่ใช่อยู่นอกเหนือจากธีมตรงนี้นิดนึงก็คือ พอดีเมื่อเร็วๆนี้นะครับผม อาจจะเป็นโชคดีก็ได้คือ ญี่ปุ่นมีหินอุกกาบาตจากดาวอังคารตกลงมา
ๆ
เออเขาก็เลยเอามาโชว์ใน pavilion นี้ด้วย ให้ได้ดูกันนะ เนี่ยมีจุดโชว์อยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็ มีอะไรนะ เขาบอกมีทำ texture จำลองให้ได้ลองแตะดูด้วยว่าอ๋อมันเป็นประมาณนี้อะไรเงี้ยซึ่งแบบ ก็สักๆก็ไม่ได้พิเศษ <laughs> ไม่ได้รู้สึกพิเศษอะไรแต่ว่าเขาก็มีหินดาวอังคารมาโชว์ให้ดูว่าโอ้นี่หินชิ้นนั้นนะอะไรเงี้ยนะเป็นไง
<laughs> เด็ดว่ะ
เนี่ยนี่แหละครับผมนี่คือพาวิเลียนญี่ปุ่นที่ได้ไปมา
อืม
ซึ่งผมก็ค่อนข้าง happy นะคือมีความรู้สึกแบบว่า
สมศักดิ์ศรีเจ้าภาพ
คือ มันค่อนข้างจะแบบว่า อะไรนะ Designing Future Society for Our Life เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่ง Pavilion ที่แบบ ตั้งใจจะกำหนดคอนเซปต์นี้และตั้งใจทำออกมาแบบนี้ให้มันเป็นรูปธรรมอย่างจริงจังชัดเจนมากๆแล้วก็ ผมก็อยากจะแนะนำตรงที่ว่า ใครที่คิดว่าเฮ้ยญี่ปุ่นคือความเป็นญี่ปุ่นเนี่ยคืออะไรนะอ๋อซามูไรใช่ไหมซูชิใช่ไหมอะไรเงี้ย ซึ่งคุณก็จะเห็นว่างานนี้เขาแบบ no ที่นี่เราไม่ทำแบบนั้นที่นี่เรามาพร้อมกับ งานดีไซน์ woodcraft งานรีไซเคิลการนำขยะมาใช้ใหม่แบบไหนอะไรเงี้ยคือผมมองว่ามันเป็นจุดดีที่ทำให้เราได้ไปเจอญี่ปุ่นในมุมที่ เราอาจจะไม่ได้แบบสนใจมาก่อนขนาดนั้น และนี่คือพาวิเลียนญี่ปุ่นฮะ